ฬสินธุ์ดินดำน้ำสม เมืองบนหนุนอุ้มคนมาตุ่มโฮมด้วยแห่งศรัทธา บารมีแผ่ไปทั่วลา หลวงปู่เจ้าคุณมหาศิลา ผู้แตกฉานวิปัสสนากรรมฐานยังรู้ ดำรงตนอยู่เรียบง่ายบ่หวังสิ่งใดลาภยศชื่อเสียง พระเถระผู้เรื่องซึ่งพุทธาคมและเปรียมด้วยเมตตา ลูกศิษย์ลูกหามาจากทั่วทิศ หอบเอาชีวิตมาเพิงใบ บุญทุกคนจากใสเรื่องใดเครื่องคนให้ปู่มาหนุนมาส่วนลูกขึ้น พลิกชีวิต